ภัยอันใหญ่หลวงของมวลมนุษย์คือไม่รักตัวเอง หากคุณยังคงเอาแต่เพิกเฉยต่อตัวเอง และมองข้ามความต้องการของตัวเองอยู่เช่นนี้ นานวันเข้า มันก็จะต้องไปถึงจุดจุดหนึ่ง ที่คุณจะไม่สามารถทำเช่นนี้ได้อีกต่อไป เพราะจิตวิญญาณของคุณจะสร้างสถานการณ์อะไรบางอย่างขึ้นมาบีบบังคับ ให้คุณเริ่มหันมาใส่ใจตัวเอง ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นที่มาจากความรัก และสถานการณ์ที่ว่านี้ มันอาจมาในรูปแบบของการเจ็บไข้ได้ป่วย ตกงาน หรือเกิดวิกฤตในด้านความรัก หรืออาจแค่รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย ที่พวกคุณรู้สึกลึกๆอยู่ข้างใน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม มันก็จะทำให้พวกคุณไม่สามารถที่จะปฏิบัติต่อตัวเอง ด้วยวิธีการเดิมๆได้อีกต่อไป ฉะนั้นการหันกลับมารักมาดูแลและให้กำลังใจตัวเอง เฉกเช่นเดียวกันกับที่คุณได้ให้กับคนอื่นๆ จึงเป็นสิ่งที่คุณควรเริ่มต้นทำได้แล้ว เพราะมันจะเป็นการสร้างความสมดุลและความเป็นเอกภาพให้เกิดขึ้นกับคุณและโลกใบนี้ ทั้งยังจะเป็นการเยียวยาบาดแผลที่คุณได้เคยถูกทอดทิ้งให้บรรเทาลงหรือให้หายสนิท เพื่อให้จิตวิญญาณคุณได้ก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความราบรื่น ความรักเป็นคำตอบสุดท้ายที่จะทำให้โลกใบนี้สวยสดงดงามได้ มีคำถาม ความเคยชินมวลรวมเช่นนี้ เราจะแก้ไขหรือมีทางออกร่วมกัน เพื่ออยู่ร่วมกันได้ดีขึ้น ดราม่ากันลดลง หากินกันได้สะดวกขึ้น จะมีทางออกและแก้ไขยังไงกันดี ดีกว่าที่จะเอาแต่สันโดษ หรือมีแล้วอยู่กันอย่างสันโดษจะดีกว่า สิ่งนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วจริงหรือไม่ คำตอบ คำว่าสันโดษไม่ได้หมายถึงการมีชีวิตอยู่ลำพังโดยไม่สนใจสังคมรอบตัว แต่หมายถึงผู้ที่สามารถอยู่และดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นโดยไม่จำเป็น และสามารถประคองชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องกล่าวโทษผู้ใด ไม่ว่าสภาวะการของเศรษฐกิจโลกจะเปลี่ยนไปเป็นเช่นไร ส่วนการปฏิบัติตัวของผู้คนระหว่างคำว่ารักตัวเองกับเห็นแก่ตัวมีความแตกต่างกัน และเป็นคนละเหตุและผลกัน การรักตัวเองคือการปฏิบัติต่อกายและใจตัวเองให้คงไว้ซึ่งความสดใสแข็งแรง เพื่อจะได้เป็นกำลังในการให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ส่วนการเห็นแก่ตัว คือการปฏิบัติตนให้ผู้ที่ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือใคร คอยก่อกวนและเบียดเบียนผู้อื่น ด้วยการไม่รักตัวเอง และไม่ยอมให้หรือเสียสละสิ่งใดให้แก่ใคร ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ เงินทอง หรือแรงกาย แม้กระทั่งเรื่องของเวลา ดังนั้นกับการที่ต้องอยู่ร่วมกับสังคมมนุษย์และสิ่งมีชีวิตของนักจิตวิญญาณ ย่อมทำให้ต้องมีการพิจารณาให้ชัดลงไปว่า กำลังปฏิบัติตนที่เป็นไปในเส้นทางของการรักตัวเองหรือเห็นแก่ตัวกันแน่ และเมื่อเข้าใจได้อย่างชัดแจ้งแล้ว การอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะไปอยู่ร่วมกลุ่มกับสังคมใดก็ตาม ย่อมมีแต่ความสมัครสมานสามัคคี ความรักที่นำมาซึ่งสันติสุขให้กับตัวเองและโลก คือความรักที่ไร้เงื่อนไข ส่วนความรักที่นำมาแต่ความทุกข์ระทมให้กับตัวเองและโลก คือความหลงรัก เช่น ความรักที่เต็มไปด้วยเงื่อนไข ถ้ามีปัญหาเปลี่ยนมัน ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนวิธีที่จะมองมัน และปัญหาจะเปลี่ยนไป บางทีสิ่งที่ควรจะเปลี่ยนไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นเราทุกคน ความหมายแล้วก็คือ ภาพใช้คำว่าเปลี่ยน change ถ้าคำว่าแก้ไข ต้องใช้คำว่า fix ความหมายของคำว่าเปลี่ยน มันตามมุมมองของเรา เช่น มองให้เห็นเป็นประโยชน์ เช่น ทุกปัญหา ทุกประสบการณ์ ล้วนดีทั้งนั้น แก้ได้ แก้ แก้ไม่ได้ ก็เข้าใจ ยอมรับ ปล่อยผ่าน หลีกเลี่ยง ระวัง ไม่ให้เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังค่ะ สวัสดีค่ะ